ครับ
ท่านประธานที่เคารพ วัลลภ ตังคณานุรักษ์ สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการพัฒนาสังคมกิจการเด็ก เยาวชนสตรีผู้สูงอายุคนพิการและผู้ด้อยโอกาสวุฒิสภา ต้องขอบคุณท่านประธานที่ ได้ ให้คณะกรรมาธิการการพัฒนาสังคมได้นำเสนอ รายงานผลการศึกษาเรื่องข้อเสนอเชิงนโยบาย เกี่ยวกับการดำเนินงานของศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบล ก็เรียนท่านประธานว่าคณะกรรมาธิการการพัฒนาสังคมได้ดำเนินการตามข้อบังคับข้อที่เจ็ดสิบแปดวรรคสองวงเล็บสิบสาม มาโดยตลอด นั่นก็หมายความว่าได้ดำเนินการศึกษาเรื่องใดๆที่เกี่ยวข้องกับ หน้าที่และอำนาจของกรรมาธิการ ภายหลังจากการศึกษาเสร็จแล้วก็ให้นำเรื่องเหล่านั้นนำเสนอต่อที่ประชุมวุฒิสภาต่อไป และภายหลังจากการผ่านจากที่ประชุมแล้วก็จะนำเสนอไปยังคณะรัฐมนตรี เพื่อรอดูว่ารัฐมนตรีจะปฏิบัติการเช่นไรอันนั้นคือวิธีปฏิบัติที่ผ่านมา ตลอดเวลาที่ผ่านมาของการทำงานเกือบร่วมห้าปีเต็มเนี่ยกรรมาธิการได้นำเสนอผลรายการศึกษาผ่านสภาไปแล้วสามสิบแปดเรื่องด้วยกัน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สามสิบเก้าและในวันที่เก้าซึ่งมันปิดสมัยประชุม สมัยนี้จะเป็นเรื่องที่สี่สิบจะเข้าสู่ที่ประชุมซึ่งเป็นเรื่องสุดท้ายของคณะกรรมาธิการ สำหรับการนำเสนอเรื่องข้อเสนอเชิงนโยบายเกี่ยวกับการดำเนินงานของศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบลนั้นผมขอประทานอนุญาตท่านประธาน ขอมอบหมายให้ท่าน ผานิชนิติทัณฑ์ประภาสซึ่งท่านเป็นประธานที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการการพัฒนาสังคม และท่านเพ็ญพักศรีทองรองประธานคณะกรรมาธิการการพัฒนาสังคมคนที่สองได้เป็นผู้นำเสนอต่อไปขอบพระคุณครับ